ทำไมเราจะต้องกินผักฤทธิ์เย็น เพราะว่าตอนที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยมันย่อยอาหารเนี่ยมันจะปล่อยพิษร้อนออกมา
อืม
ยิ่งใครกินอาหารรสจัดที่มีพิษร้อนยิ่งไปใหญ่เลยจะทำให้เป็นกรดไหลย้อนนี่โรคแรกเลย
อืม โอเค
ยิ่งเครียดนี่ยิ่งไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นถ้ากินผักฤทธิ์เย็นหรือว่าสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นผักผลไม้ฤทธิ์เย็นพวก แตงกวาสลัด ผลไม้ก็พวกแตงโมแอปเปิลสาลี่อะไรกินที่มันรู้สึกเย็นๆก่อนจะกินข้าว
อ่า
ก่อนจะกินอาหารรสจัดยิ่งน้ำนะ
อ่า
น้ำที่มีฤทธิ์เย็นไม่ใช่น้ำแข็งนะ
อ่า
เป็นน้ำที่มีสมุนไพรฤทธิ์เย็นหยวกกล้วยนี่เจ๋งมากเลยนะ
อ๋อโอเค
เอากาบกล้วยนี่แหละมาปั่นปั่นกับน้ำเย็นเสร็จแล้วก็กิน
อ่า โอเค
ก่อนกินข้าว
อืม อืม
โดยเฉพาะก่อนที่จะเป็นอาหารรสจัดและมื้อเย็นคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมื้อเย็นควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์
โอเค